ไปต่อกันที่จังหวัดลำพูนค่ะได้มีการออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตรวจรักษาโรคฟรีแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเวียงหนองล่องค่ะ ที่โรงเรียนบ้านดงตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่สมัครหน่วยแพทย์อาสาพอสวลำดับที่ 63 ของประเทศโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพอสวและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี
กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะมีหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรต่างๆจัดบริการเชิงรุกให้บริการในรูปแบบของ New Normal ลดการเสี่ยงในการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจัดบริการตรวจรักษาโรคบริการทำหมันสุนัขและแมวและให้การบริการด้านทันตกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้พร้อมทางมอบผ้าห่มและเครื่องใช้อุปโภคบริโภคจำนวน3รายในพื้นที่ตำบลวังผางเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่พี่น้องประชาชนค่ะ